five minutespodcast Improve Every Minute Brought to you by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris Swiss Mechanical Watch since nineteen oh four ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ถือเป็นยุคทองการค้าขายออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือว่าการสร้างตัวตนให้กับธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้าและธุรกิจจำนวนมากเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากโลกออนไลน์นะครับ ออนไลน์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นผ่านการโปรโมทแล้วก็ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือทางการตลาดต่างๆที่แต่ละแพลตฟอร์มมีให้นะครับ ประกอบกับเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ยิ่งทำให้การใช้งานของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับทำให้ธุรกิจจำนวนมากที่ไม่เคยอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์มาก่อนเนี่ยต้องย้ายตัวเองเข้ามามีบทบาทในตลาดออนไลน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเด็นสำคัญที่เข้ามาท้าทายการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ก็คือ การที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใครๆก็สามารถกระโดดเข้ามาได้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ออกไปได้ไม่ยากเช่นกัน เปรียบเทียบกับการขายแบบหน้าร้านแล้วเนี่ยแน่นอนว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยใช้เงินทุนน้อยกว่าเยอะนะครับ แต่กลับเป็นตลาดที่มีลูกค้าจำนวนมหาศาลอยู่นะ ทำให้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดให้เจ้าของธุรกิจจำนวนมากเนี่ยก้าวเข้ามาสร้างตัวตนบนนี้มากขึ้นนะครับ เมื่อมีผู้ขายมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าการทำงานก็ยากขึ้นตามไปด้วยนะครับการแข่งขันสูงขึ้นนะครับ ผู้ขายออนไลน์เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาในการดึงดูดลูกค้าเข้ามาแล้วก็ทำให้ธุรกิจเป็นที่สนใจของลูกค้านะครับ ปัญหาแรกที่น่าจะเป็นอันที่ต้องบอกว่าเจอกันเยอะสุดนะฮะก็คือเรื่องของการที่ Organic Reach เนี่ยลดลงนะฮะในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับปัญหานี้เนี่ยผมเชื่อว่านักการตลาดแล้วก็คนทำแบรนด์เนี่ยเจอมาตลอดนะฮะแล้วก็ชวนปวดหัวขึ้นทุกทีทุกทีนะครับรวมถึงกฎใหม่ๆที่ออกมานะที่ทำให้ Reach เนี่ยมันลดลง ซึ่งส่วนหนึ่งของปัญหาก็เกิดมาจากที่ผู้ใช้งานเยอะขึ้นด้วยนะฮะทำให้เกิดการช่วงชิงพื้นที่บน News Feed โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วล่ะฮะหลายๆคนคงเริ่มรู้สึกว่า Organic Reach เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็มันเป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมนะที่ให้ความสำคัญกับหลายๆปัจจัยมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึมที่เน้นให้ News Feed ของเราเนี่ยเห็นโพสต์จากเพื่อนครอบครัวหรือว่า community มากกว่านะฮะที่จะเป็นโพสต์ของพวกธุรกิจสื่อแบรนด์ต่างๆนะฮะก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งนะครับปัญหาที่สองคือว่าการที่ค่า ad ตัวนี้แพงมากเลยนะฮะแพงขึ้นเยอะเลยนะฮะถ้าใครที่ติดตามเรื่องนี้มาก็คงจะเห็นว่าโอ้โหค่า ad ตัวนี้แพงขึ้นเยอะ ต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกธุรกิจจะสามารถจ่ายต้นทุนโฆษณาที่สูงได้นะครับ โดยการที่ค่า ad แพงขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ Organic Reach เนี่ยมันลดลง คนก็ต้องซื้อ ad กันมากขึ้นนะครับ เหมือนของทุกอย่างนะฮะความต้องการมากขึ้นนะฮะ ก็ ราคาก็จะแพงตามขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ที่กล่าวไปนะครับว่าเนื่องจากผู้ใช้งานในเชิงพาณิชย์นี่มันมากขึ้นด้วยเนี่ยบางแพลตฟอร์มเนี่ยมีธุรกิจที่ใช้งาน ad กว่า แปด ล้านธุรกิจนะครับถ้าความต้องการเนี่ยมันมากขึ้นเอ่อทำให้เกิดการช่วงชิงกันมากขึ้น แล้วก็ส่งผลให้ค่า ad โดยเฉพาะถ้ามันมี prime time ถ้ามันมี prime space เนี่ย ก็จะยิ่งแพงขึ้นไปนะครับ เอ่อบางแพลตฟอร์มเนี่ยใช้ระบบการ bidding นะฮะ พอ bidding เนี่ยแข่งขันเยอะแน่นอนก็ต้องแพงขึ้นนะครับบางทีบางคนเริ่มรู้สึกว่าด้วยค่า ad ที่แพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเอ๊ะบางทีเริ่มไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่เสียไปแล้วนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายของการโฆษณาเนี่ยมันมากิน margin ของธุรกิจหมดนะครับก็เป็นปัญหาที่นักธุรกิจแล้วก็ นักการตลาดต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลทีเดียวนะครับว่าจะทำยังไงให้ต้นทุนมันไม่แพงเกินไปแล้วก็ขายของได้ดีนะครับแล้วก็การแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยเนี่ย ยิ่งทำให้ปัญหานี้เนี่ยดูน่ากลัวขึ้นนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นความท้าทายที่นักการตลาดและเจ้าของธุรกิจต้องเจอแล้วก็ต้องหาทางออกให้ได้ว่าเราจะสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ ควบคุมต้นทุนโฆษณาได้ยังไงนะครับ ซึ่งหนึ่งในทางออกของธุรกิจแล้วก็นักการตลาดเนี่ยก็คือการใช้แพลตฟอร์มอย่างเช่น LINE Ads Platform นะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำ Ads ที่ไม่ควรมองข้ามเลยเพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยฮะถ้าเราลองไปทางไหนเนี่ยก็แน่นอนว่าคนใช้ LINE เยอะมากนะฮะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พูดคุยกับเพื่อนเรื่องส่วนตัวเป็นจนถึงเรื่องงานนะฮะหรือ การซื้อของด้วยนะฮะคนเนี่ยใช้ LINE ในการซื้อของเนี่ยเยอะนะครับจากสถิติเนี่ยพบว่า LINE มีผู้ใช้งาน สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ค่า ad ยังไม่แพงการแข่งขันยังไม่ค่อยสูงเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นนะครับก็ถือเป็นโอกาสให้ธุรกิจร้านค้าต่างๆเนี่ยรีบเข้ามาหากลุ่มลูกค้าที่จะอยากจะขยายมากขึ้นนะครับโดย LINE Ads Platform เนี่ยจุดเด่นมีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับแน่นอนเรื่องแรกคือจำนวนคนใช้นะฮะนี้ มหาศาลมาก สี่สิบเจ็ด ล้านนะฮะแล้วก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่มีหลาย generation ด้วยนะฮะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีเด็กก็มีนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยนะฮะมีการเก็บสถิติมาว่าคนไทยเนี่ยใช้เวลาอยู่บน LINE เนี่ยประมาณ หกสิบสาม นาทีนะชั่วโมงนิดๆนะครับ สองคือการที่ธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกวัตถุประสงค์แคมเปญได้ถึงหกวัตถุประสงค์นะครับตอบโจทย์ทุก Marketing Funnel ได้อย่างครบถ้วนนะฮะสามารถปรับแต่งกลุ่มเป้าหมายตามที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นเพศอายุพื้นที่การอยู่อาศัยระบบปฏิบัติการความสนใจของกลุ่มคนที่เราอยากจะให้เข้าถึง โดยการวางพื้นที่โฆษณาจะเป็นหน้าที่ของ LINE ที่จะกำหนด placement ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะเลือกจากพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพที่สุดให้กับแคมเปญของนั่นเอง จากข้อมูลแล้วเนี่ยโฆษณาของ LINE เนี่ยจะเข้าถึงผู้คนมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านครั้งต่อเดือนนะครับ ผ่านทางหน้าแชท LINE Timeline LINE Today แล้วก็ช่องทางใหม่อย่าง LINE ที วี แล้วก็ Wallet Tab ด้วยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเราต้องเอ่อไม่ลืมนะครับว่า LINE เองก็เป็นแพลตฟอร์มที่ร้านค้าเนี่ยใช้ติดต่อกับลูกค้าผ่าน LINE Official Account อยู่แล้วนะฮะทำให้เมื่อร้านค้านั้นเนี่ยทำการโฆษณาบน LINE ข้อมูลมันลิงก์กันใช่ไหมฮะก็ทำให้การยิง ad แม่นยำมากยิ่งขึ้น มาทำ Custom Audience ต่อได้ แล้วก็ข้อมูลจากการยิงโฆษณาสามารถลิงก์กลับไปที่ LINE Official Account เพื่อทำการตลาดแบบ ซี อาร์ เอ็ม ที่เราคุ้นเคยกันได้เช่นกัน รวมถึง placement มีปุ่ม call to action ทำให้ลูกค้าสามารถเพิ่มเพื่อนติดต่อร้านค้าได้ทันทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการคุยแบบ one to one นะคุยกันสั่งของถามราคาถามไอ้นู่นไอ้นี่สีไหนดีนะฮะก็เป็น conversation ที่ personal มากๆนะฮะ personal มากๆที่บางทีเนี่ยการขายแบบ e-commerce ดั้งเดิมเนี่ยทำไม่ได้ด้วยซ้ำนี่นะครับ นี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ LINE Ad Platform เนี่ยเป็นเครื่องมือการตลาดที่ครบวงจรแล้วก็ยังเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ร้านค้าและธุรกิจต่างๆน่ากระโดดลงไปเล่นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่เคยยิง Ads บนโซเชียลมีเดียอื่นๆมาก่อนเนี่ยนะฮะ LINE Ads Platform มีความใกล้เคียงกัน ซึ่งตอนนี้มีหลายแบรนด์เข้ามาใช้แล้วตั้งแต่แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่แล้วก็ Luxury Brand ก็มีนะฮะ อย่างที่ผมเห็นก็จะมีรถ Volvo นะฮะเอ่อ Dior นะครับเอ่อบริษัทนำเข้าเครื่องสำอาง Elka นะฮะ อาหารเสริมก็มี Wing White นะฮะแบรนด์ เอส เอ็ม อี อย่างน้ำพริกรุ่งเจริญอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้แต่บริการกำจัดปลวกนะคลินิกต่างๆนะครับเรียกว่ามากันแทบทุกวงการเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งนอกจากแพลตฟอร์มมีความน่าสนใจแล้วทาง LINE ก็ยังมี LINE Ads Platform Handbook นะฮะซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมเทคนิคการทำการตลาด LINE ที่ครบเครื่องมากๆ ที่จะมาช่วยให้ คนที่อาจจะยังงงว่าจะทำยังไงนะฮะต้องการ guideline เนี่ยอันนี้เป็นถือว่า มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับโดยหนังสือ LINE Ads Platform Handbook เนี่ยนะฮะสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปรวมถึง ซี เอ็ด ด้วยนะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ก็เข้าไปที่ ซี เอ็ด My Shop นะฮะซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกมากเลยนะครับแล้วใครที่ฟังผมอยู่และอยากเริ่มใช้งานเลยเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ad manager dot line dot biz นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะแล้วก็สามารถเริ่มใช้งานเองได้เลยนะครับโดยผมมีโค้ดส่วนลดมูลค่าสามร้อยบาทเมื่อมียอดใช้จ่ายครบ หนึ่งพัน บาทมาแจกด้วยนะครับเดี๋ยวผมใส่โค้ดไว้ให้ในแคปชั่นนะครับก็ลองไปลงโฆษณาเล่นกันได้เลยนะครับโค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายขอบคุณทาง LINE นะครับที่สนับสนุนพอดแคสต์ อี พี นี้แล้วก็ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าคนใช้เยอะใช้ทุกวันนะฮะแล้วก็การแข่งขันยังไม่สูงมากนะครับต้องลองไป explore กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris